ไม่มา เราไปหาที่ไหนได้ คุณสาวคุณอ้อมครับแม่เจอพอดีเลยครับ
อะไรคะ
นี่ครับจดหมายครับ
อ้าวก็จดหมายสิคะพี่ยงเห็นเป็นโทรศัพท์เหรอคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ตายแล้วคุณอ้อมเนี่ยค่อยแหมมุกเก่าอยู่เรื่อยเลย จะบอกว่าจดหมายนี่เป็นของคุณสาวครับ นี่ครับเป็นแฟนส่งมาให้หลังจากคุณสาวเนี่ยได้รับรางวัลเป็นรางวัลแผ่นเสียงทองคำนะครับเป็นแฟนเสียงเขียนมาเยอะเลยครับ ครับผมและนี่ตื่นเต้นกว่านั้นอีกนะครับ จดหมายจากคุณเมย์
เฮ้ย
นี่แล้วก็โปสการ์ดจากคุณแพรวครับ
โปสการ์ดจากคุณแพรวอุ้ยแต่แล้วต้องอ่านซะหน่อยแล้วนี่
นี่ครับ ครับ
อ้อมฉันมีเรื่องตลกจะเล่าให้แกฟังว่ะยายเมย์มันเฟอะฟะมากเลยอะแก
เดือนก่อนฉันไปหามันที่งานเดินแบบที่ฝรั่งเศสแล้วไงรู้ไหมแก แม่นางแบบของเราส้นรองเท้าติดกับพื้นเวทีล้มหน้าแหกเลยละแกเอ้ยอย่าบอกมันล่ะว่าฉันแอบเมามัน
เฮ้ยเอาของเมย์บ้างของเมย์บ้าง
อ้อมสาวน้องหนูคิดถึงพวกแกจังเลยอาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งไปเดินแบบที่นิวยอร์กเจอยายแพรวด้วย อ้วนเป็นหมูตอนเลยแกเอ้ยอย่าบอกมันล่ะว่าฉันเมามัน
เฮ้ยมีชื่อฉันนี่
อ้อมแกรู้ไหมว่าฉันเจอใครที่นี่ ที่บอกว่ามาดูงานที่อังกฤษอ่ะ อิตาดีเจจอห์นแวบมาเที่ยวที่ฝรั่งเศสแล้วก็ตามตื้อฉันทุกวันเหมือนเคย
เฮ้ยสาวอะไร ไอ้จอนไอ้จอน
เออฉันไม่อยู่แล้วน้องหนูเป็นยังไงบ้างอ่ะเห็นว่ามันได้งานใหม่มันทำอะไรอะแก
คุณน้องหนูคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ยคุณจะทำสกปรกแบบนี้ไม่ได้
ทำสกปรกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าทำได้มากกว่านี้อย่างเช่นนี้
คุณน้องหนูคะคุณน้องหนูคะ
อะไร
แย่แล้วค่ะเมื่อวานที่คุณน้องหนูแต่งหน้าให้ลูกค้าค่ะเขาโทรมาด่าว่าคุณน้องหนูอ่ะใช้เครื่องสำอางอะไรแต่งหน้าให้เขาคะหน้าเขาเยินหมดเลยค่ะ
คุณน้องหนูคะแล้วพับของคุณน้องหนูนี่ซักบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยอ้าวโอ้ยเหม็นใช่ค่ะ
โอเวอร์แล้วกิฟซี่
ลองดูค่ะ
น้องหนูเป็นยังไงอะหรอแม่
น้องหนูเนี่ยนะมันก็เป็นน้องหนูวันยังข้ามมาสิแก
ถือว่าถูก นี่พับก็เป็นพับ
อ๋อ
ไป
ไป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 
ไป
ฉันจะไม่บอกฉันจะไม่เอ่ยฉันจะไม่เคยบอกกันสักคำใจมันรู้ดีว่าเรารักกันและใจฉันเป็นของเธอ ไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องพูดบ่อยไม่ต้องรอคอยรักได้ทุกวัน ใจที่ให้เธอมันเกินคำนั้นและเธอนั้นก็รู้ดี ไม่ต้องบอกรักกันทุกวันและไม่จำเป็นต้องมีวันไม่ต้องมานั่งบรรยายว่ารักเราเป็นแบบไหน แค่มองตาก็คงเข้าใจ และไม่ต้องมีคำอธิบาย รักมันแสนสบายแต่เรามันเป็นเพื่อนกัน